งูตัวหนึ่งเคยกัดคนตายโดยไม่รู้สึกผิด วันนี้มันหนีกรรมเก่าได้หรือไม่ แม้ไร้ผู้ตามล่า แต่ถ้าใจยังไม่สะอาดกรรมก็จะตามทันไม่ช้าก็เร็ว ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นฤาษีผู้มีฤทธิ์อยู่ในป่าอย่างสงบ วันหนึ่งมีงูพิษตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาขออาศัยอยู่ด้วย มันบอกว่าข้าอยากเปลี่ยนแปลง ไม่อยากเบียดเบียนใครอีกแล้วฤาษีจึงให้มันอยู่ด้วยพร้อมสอนธรรมะเรื่องไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายชีวิตใด งูรับปากว่าจะเปลี่ยนตัวเอง ช่วงแรกมันก็ทำตามได้ดี แต่ไม่นานงูเริ่มหวนกลับไปกัดสัตว์เล็กเพื่อระบายอารมณ์ มันคิดว่าไม่มีใครรู้ แต่ฤาษีรู้ วันหนึ่งฤาษีเรียกงูมาพูดอย่างหนักแน่นว่า แม้เจ้าจะซ่อนพิษไว้ในใจ แต่กรรมย่อมไม่ละเว้นใคร เวลาผ่านไปไม่นานนัก งูถูกราชสีห์ผู้หิวโหยตะปบกินขณะล่าเหยื่อ เป็นวาระสุดท้ายของมัน ผลของกรรมไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือผลของทางที่เราเลือก อุรคาชาดกจึงเตือนว่า แม้จะเปลี่ยนภายนอกได้ แต่ถ้าใจยังไม่เปลี่ยน กรรมก็จะตามทัน